สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โยชิด้วยนะครับ วันนี้เราอยากมาแชร์เรื่องของวิธีการเรียนรู้และพัฒนาบุคลากรขององค์กรใหญ่ อย่างกลุ่มบริษัทน้ำตาลมิตรผลกันครับ โดยมิตรผลได้เผย สิบ วิธีมัดใจบุคลากร ในยุคขาดแคลนแรงงาน พร้อมทักษะการทำงานต้องมีอนาคตอย่างแน่นอน คุณบวรนันท์ ทองกัลยา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลและบริหาร กลุ่มน้ำตาลมิตรผลกล่าวว่า ปัญหาขาดแคลนแรงงานเป็นปัญหาใหญ่ที่ทางประเทศต้องเผชิญ โดยเฉพาะบริบทที่จะเปลี่ยนแปลงไปในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้ กลยุทธ์ Employee Engagement จึงเป็นเรื่องสำคัญและต้องก้าวข้ามการแข่งขันด้วยเรื่องของเงินเดือน สวัสดิการ หรือ Benefit ต่างๆ ไม่อย่างนั้นจะต้องแข่งขันกันแบบไม่มีที่สิ้นสุด และไม่สามารถสร้างความผูกพันกับองค์กรได้จริง กลุ่มมิตรผล สร้าง Employee Engagement ผ่านนโยบายยกระดับความสามารถการทำงานของพนักงาน ด้วยกลยุทธ์ เอช อาร์ Transformation สี่บวกหนึ่ง ที่นอกจากทำให้พนักงานมีศักยภาพมากขึ้นแล้ว ยังเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันให้องค์กรในภาพรวม โดยจะโฟกัสเรื่องต่างๆ ดังนี้ Global Competency Development Organization Effective Productivity Through People และ Enhancing Employee Engagement ซึ่งจะทำอย่างสอดคล้องไปกับการพัฒนาและปรับปรุงระบบของงาน เอช อาร์ ที่เหมาะสมกับยุคสมัย และทิศทางการทำงานของคนและองค์กร กลยุทธ์ต่างๆ จะถูกนำมาถ่ายทอดเป็นกระบวนการพัฒนาบุคลากรที่เป็นรูปธรรมผ่านโครงการและหลักสูตรฝึกอบรมได้แก่ ซี อี มิตรผล Learning Camp ซึ่งเป็นการเรียนรู้แนว Construction ด้วยแนวคิด เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ แบ่งเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงจากผู้อื่นและจากห้องเรียน หลักสูตร เอส ดี พี หรือ Supervisor Development Program และหลักสูตร เอ็ม ดี พี Management Development Program ที่เสริมสร้างภาวะผู้นำ รวมถึงกิจกรรมพัฒนาบุคลากร เพื่อเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ได้แก่ มิตรผล ดับเบิลยู ซี โอ Day และโครงการ Talent Mobility ที่เปิดโอกาสให้พนักงานจากประเทศต่างๆ มาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การทำงาน ความมุ่งมั่นและแนวทางบริหารจัดการของกลุ่มน้ำตาลมิตรผล ในเรื่องของการพัฒนาและหลักสูตร หลักสูตรมิตรผล Transformation Leadership Program เป็นหลักสูตรการเรียนรู้ผ่านการสร้างประสบการณ์จริงจากการลงมือปฏิบัติที่พัฒนา Future Leader โดยเน้นการพัฒนาในรูปแบบการเรียนรู้แบบผสมผสาน เข้มข้นด้วย สาม รูปแบบ การเรียนรู้ที่จะทำให้พนักงานได้รู้ลึก รู้จริง ลงมือทำจริง และก้าวสู่การเป็นผู้นำอย่างแท้จริง หนึ่ง Virtual Learning เรียนรู้ในห้องเรียนเสมือนจริง โดยนำประสบการณ์การเรียนในห้องเรียนมาไว้บนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผ่านโปรแกรม เอ็ม เอส Teams และ Zoom เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ ที่ผู้เรียนสามารถเชื่อมต่อและมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่เรียนด้วยกัน หรือแม้แต่ผู้สอนได้แบบเรียลไทม์ สอง Online Learning การเรียนออนไลน์ผ่าน Learning Platform สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา รวมทั้งคอนเทนต์ที่หลากหลาย ทั้งในและต่างประเทศ สาม Project Based Learning เรียนรู้จากการได้ลงมือทำโปรเจกต์ ยกระดับจากไอเดียโปรเจกต์สู่การลงมือทำจริง เพื่อสร้างผลลัพธ์ต่อธุรกิจ ด้วยกระบวนการ Design Thinking การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์จากผู้บริหารระดับสูง วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมภาวะการเป็นผู้นำ และการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ทั้งนี้การพัฒนาบุคลากรผ่านการทำโครงการร่วมกันดังกล่าว สาม กลุ่มบริษัทมิตรผล จัดทำกลยุทธ์การบริหารจัดการพนักงาน การดูแลและพัฒนาพนักงานให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถรับมือต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อสนับสนุนต่อความสำเร็จขององค์กร อย่างยั่งยืนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยได้ปรับเปลี่ยนแนวทางการทำให้มีความคล่องตัวมากขึ้น หรือเรียกว่า Agile Organization เพื่อให้สามารถตอบสนองการทำงานได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดนโยบายด้านความหลากหลาย Diversity Policy อันแสดงถึงความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการให้พนักงานทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสมในสถานที่ทำงาน โดยไม่มีการแบ่งแยก และยอมรับความแตกต่าง ทั้งความหลากหลายของเพศ เชื้อชาติ สัญชาติ ค่านิยม และวัฒนธรรม รวมถึงคนทุพพลภาพ และให้ความเสมอภาคตั้งแต่กระบวนการสรรหา การจ้างงาน และการแต่งตั้ง รวมไปถึงการจัดหาสวัสดิการในด้านต่างๆ ที่ครอบคลุมทั้งพนักงานและครอบครัว นอกจากนี้ กลุ่มบริษัทมิตรผล มีความมุ่งมั่นที่จะประเมินค่าตอบแทนที่เป็นธรรม และเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของพนักงาน ให้แก่พนักงานทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความรู้ ทักษะ การนำไปใช้ในการทำงาน ผลสำเร็จต่อเป้าหมาย และการสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจ บริษัทกลุ่มมิตรผล นำผลการสำรวจความผูกพันของพนักงานมาวิเคราะห์เชิงลึก ร่วมกับการให้ความใส่ใจ รับฟังข้อเสนอแนะ แนวทางการแก้ไขจากพนักงาน เข้ามาร่วมกันออกแบบการดำเนินงาน กิจกรรม การดูแลสร้างความผูกพันให้กับพนักงาน และมีการติดตามประเมินกิจกรรมการดำเนินงาน ที่ส่งผลต่อความผูกพันของพนักงาน โดยบทบาทผู้บริหารและหัวหน้างานเป็นผู้ขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนา ที่แสดงถึงความเชื่อใจในการใส่ใจดูแลพนักงานอย่างจริงจังทั่วถึงทั้งองค์กร ด้วยการสนับสนุนการดูแล การสร้างประสบการณ์ที่ดีในการทำงาน และสนับสนุนการสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีการวางแผนและดำเนินการพัฒนายกระดับความผูกพันของพนักงาน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ดังนั้น มิตรผล ไม่ใช่แค่ผลิตน้ำตาล แต่มิตรผลเน้นพัฒนาคนเพื่อความยั่งยืน หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาแนวทางของบริษัทมิตรผลไปใช้ในการพัฒนางานในด้านพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของตนเองได้นะครับ